แยม ฐปนีย์ลงทุนเองส่งข้าว 10 ปีไปให้แล็บตรวจผลออกมา ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด ล่าสุดวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 ข่าวสามมิติรายงานว่าผลการตรวจสอบข้าวสองโกดังในจังหวัดสุรินทร์จากห้องแล็บเอกชนที่มีความน่าเชื่อถือและทางทีมข่าวสามมิติเป็นคนนำไปตรวจด้วยตัวเองเพื่อความรวดเร็วพบว่าข้าว 10 ปีนั้นไม่มีสารอะฟลาท็อกซิน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง และไม่มีสารพิษจากยารมควันไล่แมลง โกดังหนึ่งข้าวสารจากโกดังกิติชัยหลังที่ 2 เป็นข้าวหอมมะลิ 100%ปริมาณ 1,094 กรัมผลปรากฏว่าไม่พบผลจากเชื้อราที่มีพิษทำให้เป็นมะเร็งคือสารอะฟลาท็อกซิน B1 B2 G1 และ G2 เมื่อตรวจสอบว่ามีค่าต่ำสุดที่ 0.25 ไมโครกรัมต่อกิโลกรัมคิดเป็น1ใน 1,000 ล้านส่วนส่วนนอการตรวจสารยารมควันไล่แมลงอีก 4 ค่าคือโบรไมไดออน ไฮโดรเจนฟอสไฟต์ เมทิลโบรไมด์และซัลฟิวริฟลอไรด์ผลทดสอบก็ไม่พบสารพิษตกค้าง โกดัง 2 ข้าวสารจากโกดังพูนผลเทรดดิ้งหลังที่ 4 เป็นข้าวหอมมะลิ 100%ปริมาณ 975 กรัมผลปรากฏว่าไม่พบผลจากเชื้อราที่มีพิษทำให้เป็นมะเร็งคือสารอะฟลาท็อกซิน B1 B2 G1 และ G2 เมื่อตรวจสอบขั้นสูงแบบละเอียดพบว่ามีค่าต่ำสุดที่ 0.25 ไมโครกรัมต่อกิโลกรัมเหมือนกับโกดังหนึ่งส่วนการตรวจสารยารมควันไล่แมลงอีก 4 ค่าคือโบรไมไดออน ไฮโดรเจนฟอสไฟต์ เมทิลโบรไมด์และซัลฟิวริฟลอไรด์ผลทดสอบก็ไม่พบสารพิษตกค้างเช่นกัน ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสาม